ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หายแล้วต้องฉีดวัคซีนหรือไม่ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สามารถลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของอาการ และลดการเสียชีวิตได้ แม้จะเคยมีประวัติเป็นโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน ก็ยังจำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีน หากยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน หรือฉีดยังไม่ครบ สอง เข็ม ก็ให้ฉีดวัคซีนเพิ่มอีก หนึ่ง เข็ม ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน หลังจากเริ่มป่วย ส่วนคนที่เคยได้รับวัคซีน สอง เข็มแล้ว ควรฉีดวัคซีนเข็มที่ สาม เพื่อกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น เพราะไวรัสมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องตรวจการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนฉีดวัคซีน เพราะแม้เคยเป็นมาก่อน โดยไม่รู้ตัว ก็ไม่ทำให้มีอันตรายจากการฉีดวัคซีน สำหรับกรณีที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้ว สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า แต่ตรวจไม่พบเชื้อ สามารถรับวัคซีนเข็มที่สองได้ตามปกติ ส่วนกรณีที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้ว จำเป็นต้องกักตัว สิบสี่ วัน และมีแนวโน้มว่าไม่สามารถรับวัคซีนเข็มที่สองตามกำหนดได้ เมื่อกักตัวจนครบระยะเวลา สิบสี่ วันแล้ว จึงรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ตามกำหนดระยะเวลาของวัคซีนแต่ละชนิด หากเลยกำหนดไปแล้ว ให้มารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สองโดยเร็ว และนับต่อเนื่องจากเข็มแรก เมื่อหายป่วยแล้วช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน ให้ฉีดวัคซีนกระตุ้น หนึ่ง เข็ม โดยให้ฉีดแอสตราเซเนกา หรือไฟเซอร์ ในคนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน หรือยังได้รับวัคซีนไม่ครบ หรือได้รับวัคซีน สอง เข็มแล้ว แต่เข็มที่สองยังไม่ถึง สอง สัปดาห์ก่อนการติดเชื้อ ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว แต่ติดเชื้อ ส่วนใหญ่อาการจะเล็กน้อย ฉีดกระตุ้น หนึ่ง เข็ม เว้นระยะห่างอย่างน้อย สาม เดือน วัคซีนโควิด สิบเก้า อาจไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ทั้งหมด แต่ป้องกันโรครุนแรงได้เกือบทั้งหมด ผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว อาจติดเชื้อแบบไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อยมากได้ ดังนั้น หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จึงยังจำเป็นต้องรักษามาตรการในการป้องกันเชื้อในชุมชน ได้แก่ การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการไปยังที่ที่มีคนหนาแน่น และล้างมือบ่อยๆ ปฏิบัติต่อไปอย่างนี้อย่างเคร่งครัด จนกว่าจะมีความมั่นใจว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่ หรือเกือบทั้งหมดจะมีภูมิคุ้มกันโรคแล้ว จึงจะสามารถลดหย่อนมาตรการได้ ข้อมูลโดย กองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค และด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ